คติความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ที่เจริญในยุคพระเวทนั้น ได้ให้ความสำคัญกับหอยทะเลโดยกล่าวถึงสังอสูร ที่ลักลอบกลืนคัมภีร์พระเวทของพระพรหมลงไป ร้อนถึงพระนารายณ์ต้องตามมาล้วงคัมภีร์จากท้องหอยสัง จึงบังเกิดเป็นร่องพระดัชนีของพระหัตถ์ขององค์นารายณ์บริเวณร่องกลางของเปลือกหอยส่วนท้อง พราหมณ์อินเดียจึงให้ความเคารพและนำหอยสังที่มีต้นกำเนิดอยู่ในมหาสมุทรอินเดียมาประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ ด้วยนับถือว่าเคยเป็นที่สถิตแห่งคัมภีร์พระเวท และมีรอยพระหัตถ์ของพระนารายณ์ปรากฏอยู่นั่นเอง ในสมัยก่อน เมื่อเบี้ยถูกนำมาใช้เป็นเงินตรา เบี้ยจึงมีความสำคัญและผูกพันกับคติความเชื่อที่ว่าเป็นสิ่งสามารถใช้แก้บนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวาอารักษ์ตลอดจน ผีสางนางไม้ได้ นอกจากนี้ยังนิยมนำเบี้ยจั่นมาทำเครื่องห้อยในแบบเครื่องรางโดยประดับอัญมณีอีกด้วย ดังนั้นจึงอาจอนุมานได้ว่าคำว่าเบี้ยแก้ เดิมมาจากคำว่าเบี้ยแก้บน เนื่องจากการใช้เงินบนบานศาลกล่าวและเกิดสัมฤทธิ์ผล ความหมายจึงพ่วงการแก้ไขจากสิ่งร้ายให้กลายเป็นดี จึงมีอานุภาพทางแก้กันสิ่งอาถรรพ์ที่จะให้โทษ และทำให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ตน เบี้ยแก้นับเป็นเครื่องรางของขลังที่เกิดจากภูมิปัญญาของพระเกจิคณาจารย์ของไทย โดยการสร้างสรรค์คัดเลือกหอยเบี้ยจั่นที่ต้องมีฟันครบ สามสิบสอง มาลงคาถาอาคม กรอกด้วยปลอด ลงในตัวเบี้ย ปิดปากด้วยชันโรง ห่อด้วยแผ่นตะกั่ว ลงอักขระเลขยันต์ห่อหุ้มด้วยด้ายถัก ปิดท้ายด้วยการลงรัก เพื่อการเก็บรักษาทุกขั้นตอนดังกล่าวจะต้องมีการบริกรรมคาถาเพื่อความเข้มขลังตลอดพิธีกรรม โดยแต่ละเกจิอาจารย์ก็จะมีเคล็ดวิชาอาคมที่แตกต่างกันไป ผู้คนส่วนใหญ่นิยมนำเบี้ยแก้มาผูกเอวหรือห้อยคอ หรือนำมาแช่น้ำมนต์ดื่มหรืออาบ เพื่อแก้และป้องกันคุณไสยรวมถึงสิ่งเลวร้ายต่างๆ ไม่ให้เข้ามากล้ำกลาย นอกจากนี้ เบี้ยแก้ยังมีพุทธคุณทางด้านเมตตามหานิยมอีกด้วย จำนวนปรอทที่ใช้กรอกลงในเบี้ยแก้นั้นจะต้องมีน้ำหนักหนึ่งบาท ส่วนชันโรงใต้ดินตามธรรมชาติ ชันโรงมีสองชนิดคือ ชันโรงบนต้นไม้และชันโรงใต้ดิน ซึ่งชันโรงใต้ดินเป็นของอาถรรพ์ ปกติชันโรงใต้ดินอยู่ที่ไหน ที่นั่นจะไม่ไหม้ไฟ ชันโรงใต้ดินมีอิทธิคุณตามธรรมชาติเป็นมหาอุดกันไฟกันคุณไสยได้ ชันโรงใต้ดินใช้ปิดปากเบี้ยแก้ ไม่ให้ปรอทหนีตะกั่ว โบราณท่านว่าตะกั่วเป็นของกายสิทธิ์ดีทางอยู่ยงคงกระพัน ครูอาจารย์ท่านจะนำตะกั่วมาตีเป็นรูปหอยเบี้ย ทาบหุ้มลงไปจนถึงจนแน่นหนา จานด้วยอักขระเพิ่มลงไปเป็นสื่อชักนำพุทธคุณบารมี ลงมาสู่ตัวเบี้ยแก้ทำให้เกิดความขลังเพิ่มขึ้น สำหรับสุดยอดเบี้ยแก้ของเมืองไทยต้องยกให้เบี้ยแก้หลวงปู่รอดวัดนายโรง เพราะเป็นเบี้ยแก้ที่มีความเก่าแก่ทรงพุทธคุณล้ำเลิศ และได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในชุดเบญจภาคีสุดยอดเครื่องรางของขลังมหานิยมของไทย หลวงปู่รอดเป็นชาวบ้านบางพรม อำเภอตลิ่งชัน เป็นพระคณาจารย์ร่วมสมัยกับท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โต และหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง กรรมวิธีสร้างเบี้ยแก้ของหลวงปู่รอดนั้น ท่านจะใช้วัตถุอาถรรพ์ต่างๆเป็นองค์ประกอบอันได้แก่ เบี้ยภู ปรอท ชันโรงใต้ดิน โดยท่านจะคัดตัวเบี้ยให้มีฟันครบ สามสิบสอง ซี่ บรรจุปรอทและอุดด้วยชันโรงใต้ดิน หุ้มด้วยแผ่นตะกั่ว บางตัวก็หุ้มหมดทั้งตัว บางตัว หุ้มเปิดที่ด้านหลังเบี้ยไว้ บางตัวไม่มีตะกั่วหุ้มก็มี บางตัวท่านอาจจะใช้ผ้ายันหุ้มแทนตะกั่วก็มี ตะกั่วที่หุ้มเบี้ยแก้ หลวงปู่จะลงอักขระ พระเจ้าสิบหกพระองค์ และยันตรีนิสิงเห แล้วจึงปลุกเสกอีกครั้งหนึ่ง เบี้ยแก้หลวงปู่รอดส่วนใหญ่มักถักเชือกกันเอาไว้ แล้วจึงลงรักหรือว่ายางมาพลับไว้อีกทีหนึ่ง เพื่อความคงทนของเชือกถัก เบี้ยบางตัวอาจจะมีการลงรักปิดทองไว้ด้วย มีทั้งแบบมีห่วงและแบบไม่มีห่วง เบี้ยบางตัวมีการสร้างแบบพิเศษคือที่ด้านใต้ท้องเบี้ยมีการบรรจุตะกรุดเอาไว้ด้วย ซึ่งถือว่าหาได้ยากมาก การบูชาเครื่องรางเพื่อให้มีคุณต้องตั้งมั่นในศรัทธา จึงจะนำมาซึ่งปาฏิหาริย์ เชื่อหรือไม่ก็อย่าได้ลบหลู่ สิ่งที่สำคัญที่สุดต้องไม่ตั้งอยู่ในความประมาท มีสติอยู่ตลอดเวลา ขอบคุณสำหรับการติดตามและกดไลค์กดแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ